สวัสดีครับ FC IZE USED CAR ผม วันนี้ผมมีรถดีๆ แบบ rare item สภาพแบบนี้หายากมาก ๆ เลยนะครับผมให้เกรดเลยนะครับ A บวกบวกนะครับ1ในพันได้เลยนะครับผม คันนี้คือ Toyota Corolla Altis หน้าหมูนะครับ 1.8 ตัว G ตัวท็อปสุดในรุ่นนะครับผม มือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับ เจ้าของเก่าซื้อเงินสดมานะครับ รักษารถอย่างดี เข้าศูนย์บริการตลอดนะครับ มีปัญหาอะไรเล็ก ๆ น้อยๆ ลูกค้าเข้าศูนย์บริการตลอดนะครับผม ไม่เคยติดแก๊สนะครับผม และที่สำคัญรถอายุขนาดนี้ คันนี้เป็นรถปี 2002 นะครับผม สีเดิมจากโรงงาน ไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยทำสี แม้แต่ชิ้นเดียวนะครับผม เก็บรักษาได้ดีมาก น็อตไม่มีขยับสักตัวเลยนะครับผม คันนี้นะครับน็อตไม่มีขยับสักตัว แม้แต่ ยางก็ยังเปลี่ยนในศูนย์เป็นของมิชลินนะครับ ใบรับประกันยางยังมีอยู่ นะครับผม ได้ดิสเบรก4ล้อ ภายในตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงานนะครับ มีม่านหลังนะครับแอร์แบ็ก2ใบ ระบบกันลื่นไถลต่างๆนะครับ และที่สำคัญนะครับรถอายุขนาดนี้ยังมีประกันชั้นหนึ่งนะครับ ลูกค้าเคลมประกันชั้นหนึ่งลูกค้ามีประกันชั้นหนึ่งมาตลอดเลยนะครับ แล้วไม่เคยเคลมเลยนะครับผมได้ประวัติดีนะครับลดค่าเบี้ย 50%นะครับผมทำประกันตั้งแต่อดีตชาตินะครับ ตั้งแต่รถออกมายันถึงปัจจุบันเรียกได้ว่าถ้าไม่มีประวัติดีขนาดนี้ประกันชั้นหนึ่งไม่ให้ทำแล้วนะครับผมรถโดยรวมเอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ รถแบบนี้นะครับ แพงแค่ไหนผมก็ซื้อนะครับผมเพื่อเอามาบริการ FC นะครับผมขอให้ FC จงเข้าใจนะครับผมว่าราคาที่เราขายไม่ได้แพงอย่างที่คุณคิดนะครับผมคันนี้นะครับ ซื้อเงินสดมา 800,000 กว่าบาท ปัจจุบันนะครับ เหลือแค่ไม่ถึง 10%ไม่ถึง 20%นะครับ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นิดๆนะครับ เจ้าของเก่าเปิดมาแสนกลางๆนะครับ แต่เรากว่าจะไปต่อรองอ้อนวอนลูกค้าให้มาแบบบริการพี่ๆได้นะครับ ไม่ง่ายนะครับผม ภายในสวยใสสะอาดนะครับผมเป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงาน เบาะมีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผม เกียร์แบบขั้นบันไดนะครับผมตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงานนะครับผม หัวเกียร์เนี่ยแทบจะไม่ลอกเลยนะครับ สวยงามนะครับผมวิทยุเดิมจากโรงงานรถออกห้างป้ายแดงมายังไง ตอนนี้ก็อยู่ในสภาพแบบนั้นเลยนะครับ ลูกค้ารักษารถดีมากเลยนะครับผมสวยงามจริงๆนะฮะ ระบบไฟฟ้าทั้งคันใช้งานได้ครบปรับข้างไฟฟ้าพับไฟฟ้าแอร์เย็นฉ่ำช่วงล่างไม่มีดังแม้แต่แอะเดียวเลยนะครับแอร์แบ็กที่ฝั่งคนนั่งข้างแอร์แบ็กที่พวงมาลัยพวงมาลัยก็เป็นลายไม้เดิมจากโรงงานด้วยนะครับ ถือว่าสวยงามเลยนะครับผมรักษารถได้ดีจอดในร่มตลอดนะครับผมไฟหน้าลูกค้าเบิกใหม่นะครับเบิกในศูนย์ด้วยนะครับยังมีประกันนะครับ เหตุผลที่เบิกใหม่นะครับโคมเก่าอาจจะมีรอยเหลืองบ้างนะครับ ลูกค้าไม่ขัดนะครับ เบิกใหม่เลยนะฮะ ด้านท้ายนะฮะเบาะสวยงามแทบจะไม่มีคนนั่งเลยนะฮะสวยงามจริงๆนะฮะใสสะอาด แล้วก็มีม่านหลังแบบดึงด้วยนะครับ นี่นะฮะ เบาะหลังสามารถพับลงมาได้นะครับ สามารถแยงของยาวๆจากไอ้ฝากระโปรงท้ายเข้ามาในตัวรถได้เลย แล้วดูอย่างพรมเนี่ยฮะมีถึง3ชั้นเลยนะครับ คนรักรถแบบนี้แหละครับพรมถึง3ชั้นนะฮะกันเปื้อนต่างๆนะฮะลูกค้าดูแลอย่างดี เอกสารทุกอย่างมีครบเลยนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูนี่นะฮะ ผมถึงบอกว่าแพงนะครับ แพงยังไงผมก็ซื้อ นี่นะฮะ ทั้งปึ้งนี้นะครับ อันนี้คือตัวประกันชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้บิลของโคมไฟนะครับ แล้วก็บิลที่เข้าศูนย์ต่างๆ ทุกอย่างลูกค้าเก็บไว้หมดเลยนะครับ คือตรวจสอบประวัติได้ บางครั้งมีเงินมากมายมหาศาล ก็ไม่สามารถซื้อประวัติแบบนี้ได้นะครับ เจ้าของรักรถมากๆ กุญแจนะครับ รีโมทนะครับ อันที่2ไม่เคยใช้ กุญแจดัมมี่เดิมยังอยู่ กุญแจรีโมทก็มีนะครับ มีครบทั้ง3ดอกเลยนะครับ คู่มือก็ยังอยู่นะครับผม สุดยอดนะครับ หาไม่ได้แล้วนะครับ ผมถึงให้เกรด1ใน1000เลยนะครับผม หวังว่าลูกค้าที่ท่านที่อยากได้ ที่จะซื้อไปใช้งานจงเข้าใจนะครับผม รถแบบนี้นะครับ สภาพแบบนี้ไม่ได้มีมาให้ท่านเห็นบ่อยๆเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบคันนี้นะครับ อยากจะซื้อไปสะสมนะครับ ผมแนะนำนะครับ เพราะว่าให้ตายก็หาบอดี้แบบนี้ไม่ได้อีกแล้วนะฮะ ซอกเดิมจากโรงงานทุกอย่างนะครับ ไม่เคยมีการทำสีแต่อย่างใดนะครับ น็อตไม่เคยแกะสักตัวเลยนะครับ ฝาเดิมจากโรงงานนะครับ สีเดิมจากโรงงานทุกชิ้นนะครับ ผม สวยงามจริงๆนะครับ นี่นะฮะ ติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานทุกจุดนะครับ นี่นะครับ หลุมอะไหล่สวยๆ ไม่มีรอยแต่งเติมแต่อย่างใด เม็ดอาร์คเดิมทุกอย่างอยู่ครบทุกจุด ไม่มีรอยเจาะติดแก๊สแต่อย่างใด ยางอะไหล่แม่แรงเครื่องมือมีมาให้ครบนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องแล้วฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ เครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับผม นี่นะฮะแผงประตูสะอาดสะอ้านนะครับ ปุ่มแทบจะไม่ลอกเลยนะครับ ดูแลเป็นอย่างดีนะครับ จอดในร่มตลอดนะครับ เขาเป็นคนรักรถมากๆนะครับผม ไมล์เปลี่ยนได้3สีนะครับ ตามสไตล์ตัวท็อปนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับ รถคันนี้เป็นรถออติส 1.8 G ปี 2002 นะครับผม อายุขนาดนี้รักษาได้ขนาดนี้ ผมบอกเลยไม่รักรถจริงทำไม่ได้นะครับผม ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับ มีเพียงแค่คราบเศษดินเศษฝุ่นเศษไคลตามการใช้งานทั่วไปเท่านั้นนะครับผมสติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบทุกจุดนะครับ คานเคิร์นเดิมทุกอย่างนะครับผม น็อตไม่ขยับเลยนะครับเนี่ยฮะ น็อตไม่มีขยับเลยนะฮะ สวยงามนะครับ เบ้าโช้คเดิมต่างๆ เดิมทุกอย่างนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ เอาไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ น้ำมันเครื่องใส่กิ๊กนะครับผมเพิ่งเปลี่ยนมาได้ไม่นานด้วยนะครับผมนี่นะฮะสวยงามจริงๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันดีกว่านะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับ ภายในนี่หอมสะอาดมากไม่ต่างจากป้ายแดงเลยนะครับผม กล้องมองกล้องบันทึกหน้าลูกค้าติดมาให้ด้วยนะครับผม ทุกอย่างโอเคเลยนะครับผมขับขี่ดีจริงๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับน้ำมันมีให้เกือบเต็มถังเลยนะฮะ ขับนิ่มนะครับไม่มีดังเลยนะครับผมนี่นะฮะ ขับขี่ดีนะครับผมใครที่อยากได้นะครับ ตัวรถอยู่พุทธมณฑลสาย2นะครับกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีนะครับต่างจังหวัดมีบริการ slide on หรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับถ้าคุณอยากได้รถประวัติดีๆแบบนี้นะครับมี story ทุกอย่างตั้งแต่ป้ายแดงยันปัจจุบันนะครับเก็บไว้ให้ทุกอย่างนะครับสามารถซื้อได้เลยนะครับผมนี่นะฮะชอบถูกใจเห็นคลิปแล้วรีบจับรีบจองนะครับโทรได้โทรนะครับมัดจำได้มัดจำนะฮะอยากจะให้วิศวกรของ Toyota หรือจะใครก็ได้ที่เชี่ยวชาญรถยนต์นะครับมาดูนะครับผมบอกเลยนะฮะคุณเอามาตรวจสอบนะฮะไม่มีที่ให้คุณติเลยนะครับผมสวยงามทุกอย่างนะครับสีสันโดยรวมก็สวยงามมีเพียงริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผมโดยรวมไม่น่าเกลียดนะครับไม่มีอะไรต้องติเลยนะฮะนี่นะครับไม่ได้อวยนะครับแต่บอกเลยนะครับลูกค้าตั้งมาแสนกว่าบาทเลยนะครับกว่าจะต่อรองลูกค้ามาได้นะครับ เลือดตาแทบกระเด็นนะครับเอามาบริการพี่ๆ FC นะครับผมเราก็มาเปิดในราคาแค่แสนต้นๆเท่านั้นนะครับน้องขอแค่ค่าดำเนินการเล็กน้อยนะครับเพื่อเป็นโปรไฟล์ร้านคันนี้บอกเลยไม่เอากำไรนะครับอยากได้เป็นโปรไฟล์ร้านว่ากว่าจะคัดสรรรถดีๆแบบนี้มาให้นะครับช้างเผือกแบบนี้นะฮะยากจริงๆนะครับผมนี่นะฮะ เห็นคลิปแล้วถูกใจนะครับมัดจำได้มัดจำตัวรถอยู่พุทธมณฑลสาย2ส่งได้ทั่วประเทศไทยเหมือนเดิมนะครับขับขี่ดีจริงๆนะครับผมเอาไปเรียกได้ว่าขับใช้งานกันได้เลยยางใหม่นะครับปี21มิชลิน4เส้นนะครับเอาไปใช้งานกันยาวๆได้อีกตั้งหลายหมื่นโลนะครับ นี่นะฮะ สวยสดงดงามแบบนี้เหมือนสาวอายุ 18 ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับกับ Toyota Corolla Altis 1.8 ตัว G นะครับผมมือเดียวป้ายแดงออกห้าง service ถึงในศูนย์บริการตลอดและที่สำคัญยังมีประกันชั้นหนึ่งอยู่นะครับผมจัดไปครับผมขอบคุณครับ